สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมก็มีพระสิบชาติมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ อองค์นี้เป็นพระสิบชาตินะครับ พิมพ์มารวิชัยพิมพ์เศียรโตนะครับพี่ๆ ก็คือพระพิมพ์นี้เขาจะ เศียรของเขานะครับ จะกลมๆโตๆนะครับผม ซึ่งเป็นพิมพ์ที่พบเจอได้ยากนะครับ ซึ่งหายากในบรรดาพระสิบชาตินะครับ อันนี้ถือว่าฟอร์มดีนะครับพี่ๆ สวยคมชัดนะครับ พระยังติดเกศชัดเจนนะครับพี่ แล้วก็เนี่ย ทางด้านใบหูนะครับ ส่วนทางพระพักตร์ของท่านก็จะกลมนะครับ นี่ครับ ซอกแขนก็ลึกนะครับพี่มีมิตินะครับ แขนอะไรอย่างนี้ก็เรียวสวยนะครับ อ่อนช้อยเป็นธรรมชาตินะครับ เนื้อหาดูง่ายนะครับพี่ โซนเนื้อนี่ผิวออกไปทางสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ นี่ครับด้านข้าง เม็ดกรวดเม็ดแร่เม็ดทรายอะไรเงี้ยครับ ดูง่ายนะครับ นี่ฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นไส้ในก็จะออกสีเทาๆนะครับ ด้านหลังเดิมๆนะพี่นะครับ รับประกันแท้ไม่มีอุดไม่มีซ่อมนะครับพี่องค์เนี้ย นี่ครับ สวยเดิมๆดูง่ายนะครับ นี่ฟอร์มน่ารักนะครับพี่รูปทรงอ่ารูปทรงพิมพ์เศียรโตอ่ะเอกลักษณ์เขาจะคล้ายขุนแผนบ้านกลางนะครับพี่ นะครับ แล้วก็พระกดลึกนะพี่ นี่ครับ พี่ๆดูเนื้อครับ คล้ายแบบขุนแผนมากขุนแผนบ้านกลางมากๆนะครับ แล้วก็พิมพ์คมชัดนะครับสวย ถ้าเกิดแบบว่ามีหน้าตาเด้งๆนี่เขาเล่นกันแพงนะครับ เพราะว่ามันเป็นพิมพ์ที่หายากด้วยนะครับพี่ องค์นี้ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ อยากจะได้ไว้ใช้บูชานะครับก็ ทักหาผมได้นะครับผม รับประกันแท้นะครับไม่มีอุดไม่มีซ่อมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับพี่ๆสวัสดีครับ